โอเค เสร็จพอดีเลย เออ ว่าแต่ว่านัดพี่จำมางานคริสต์มาสกี่โมงคะ
ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วแหละ เขาโทรบอกพี่จำให้เตรียมของขวัญมาแลกด้วยนะคะ
โอ้
พี่เขาดูตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ว้าว อืม ตั้งแต่อาน้องอะไปเรียนต่อต่างประเทศนะ พี่ก็ไม่เคยคิดที่จะจัดงานอีกเลย อืม แต่พอเราคบกันเนี่ย จัดงานสักหน่อยนึงก็ยังดีนะ ชวนเพื่อนมาด้วยก็คงจะสนุกดีค่ะ
ดีเลยค่ะพี่ยิมเขานะชอบวันคริสต์มาสมากเลย ว่าแต่วันคริสต์มาสทำไมถึงมีคนฉลองวันเกิดของพระเยซูกันทั่วโลกเลยคะ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยวันคริสต์มาสเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่วันเกิดของพระเยซูนะ
อ้าวเหรอคะ อ๋อ วันคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันเกิดของซานตาคลอส เพราะว่ามีคริสต์มาสก็ต้องมีซานตาคลอส
<laughs> ซานตาคลอสน่ะเหรอ ถูกสร้างมาจากจินตนาการของนักบุญนิโคลัสเท่านั้นเอง แต่กลายเป็นว่าซานตาคลอสเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสไปทั่วโลกซะเลย <sighs>
แล้วที่พี่ยิมบอกว่าวันคริสต์มาสไม่ใช่แค่วันเกิดของพระเยซู
อืม
หมายความว่ายังไงเหรอคะ
จุดประสงค์จริงๆของการมาเกิดของพระเยซูเนี่ยพระองค์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษยชาติ คนที่เชื่อและยอมรับพระองค์เนี่ยต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต เขาจะสามารถหลุดพ้นจากบาปกรรมที่เขาก่อไว้ได้ พระเยซูรักมนุษย์มากๆเลยนะ พระองค์อยากให้ทุกคนรอดจากบึงไฟนรก มนุษย์ทำบาปถูกตัดขาดจากพระเจ้าเจ้าของสวรรค์ที่แท้จริง นี่เป็นเหตุผลที่เราเองไม่สามารถหลุดพ้นจากบาปกรรมของเราได้ด้วยการกระทำของเราเองนะ
อืม เพียงแค่เราเชื่อแล้วก็ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด แค่นั้นเราก็จะหลุดพ้นจากบาปกรรมเวรกรรมที่เราทำอยู่ได้จริงเหรอคะพี่ยิม ทำไมมันง่ายจังเลย
ได้สิ ถ้าเราอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระองค์ ยอมให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา หันหลังให้กับความบาป กลับใจใหม่ พระเจ้าบอกว่าเราจะเป็นลูกของพระองค์ทันทีเลยนะ แต่การเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ย เราต้องเชื่อฟังพระองค์ด้วย พระเจ้าให้อิสรภาพกับเรา และความรอดที่เราได้รับมาเนี่ย ก็ต้องมาจากการตัดสินใจของเราเองด้วยเหมือนกัน
เขาเองก็อยากจะรับความรอดแบบนั้นบ้างจัง แต่ว่าเขาทำผิดมาไม่น้อยเลยนะ เขาเคยโกหกตั้งหลายครั้ง เคยขโมยเงินแม่ตอนเด็กๆ แล้วก็เคยคิดไม่ดีกับคนที่เขาเกลียดด้วย
ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่ พระเจ้าสามารถให้อภัยเราได้นะคียอน แล้วคียอนอยากจะต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าให้มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดไหม
อยากค่ะ
งั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะ หลับตานะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า
ข้าแต่พระบิดาเจ้า
ลูกรู้ว่า
ลูกรู้ว่า
ลูกเป็นคนบาป
ลูกเป็นคนบาป
ลูกต้องการพระองค์
ลูกต้องการพระองค์
ฮัลโหล Merry Christmas ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญนี้ถึงจะเล็กแต่ข้างในแซ่บนะคะ
พี่พอมาแล้ว
โอ้โห ป้าคะ หืม หนูว่าเติมกวางเรนเดียร์เข้าไปด้วยดีไหมคะ หนูว่าป้าแต่งน้อยไปนิดนึงค่ะ
อุ๊ย จริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยวปีหน้าพี่จัดเต็มค่ะ
นี่ค่ะของขวัญอุ๊ยขนม
ขอบคุณค่ะ เชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะ